อย่างที่กราบเรียนนะเป็นความรู้อย่างใหม่สำหรับหมาแก่จริงๆนะ
อืม
ก็เพิ่งรู้ว่า ไอ้ที่เรียกว่าทะเลในแผนที่โลกนะ
ค่ะ
แบ่งกลมๆเป็นสองส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งมันเป็นทะเลที่เป็นน่านน้ำของแต่ละประเทศ
ค่ะ
นับจากฝั่งออกไปกี่ไมล์ทะเลนี่ยังเป็นของประเทศนั้นๆอะไรก็ว่ากันไป
อืมเขาจะมีประกาศไว้มีจุดไว้ อืม
ถ้าพ้นจากตรงนั้นไปแล้วเนี่ย สมัยก่อนเราเรียกมันว่าน่านน้ำสากลทะเลหลวงใช่ไหม
ใช่ค่ะ น่านน้ำสากลหลายคนก็เข้าใจได้ว่าไม่ใช่ของประเทศไหน
สมัยก่อนเราก็เชื่อว่า สมัยก่อนเราก็เชื่อว่าไอ้ทะเลหลวงหรือน่านน้ำสากล
ไม่ใช่ของประเทศไหน
ใครก็ไปใช้ประโยชน์ใครก็ออกไปจับปลาได้
อืม
เออ ก็เป็นความรู้อย่างใหม่ว่าไม่ใช่นะ
น่านน้ำสากลก็มีคนปกครองดูแล
ในแง่ของพื้นที่จับปลาเนี่ยถ้าพ้นจากน่านน้ำของแต่ละประเทศไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเอ่อองค์การระหว่างประเทศ
ค่ะ
เข้าไปบริหารจัดการเข้าไปกำกับดูแลใครจะเข้าไปจับปลาอะไรอย่างไร
อืม ไม่ใช่เข้าไปได้เสรีนา
เขาจะมีกติกา
อืม
และเขาจะทำหน้าที่จัดสรรเขาจะตัดพื้นที่เป็นส่วนๆและโซนนี้เรือของชาติไหน คุณเข้าไปทำกินได้พื้นที่ส่วนไหน
อืม
เรือของชาติไหนสามารถเข้าไปจับปลาได้อะไรประมาณนั้น
แบ่งโซน แบ่งอาณาเขต แบ่งโซนเลยว่าตรงไหนตรงไหน
ทีนี้ทีนี้
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้าเราพูดถึงมหาสมุทรอินเดีย
ค่ะ
มหาสมุทรอินเดียก็คือตั้งแต่อันดามันทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยยาวไปจนกระทั่งถึง
อืม
ทวีปแอฟริกา
มหาสมุทรอินเดียอืม
ใช่ปะ
ค่ะ
อันดามันมหาสมุทรอินเดียยาวไปชนจนกระทั่งถึงไอ้ตรงทวีปแอฟริกานึกออกไหมเออตรงนั้น
อืม
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันมีองค์การระหว่างประเทศองค์การหนึ่งเรียกย่อๆว่าซิโนฟา
อืม ซิโนฟา
ซิโนฟาก็คือ
ซิโอฟาอืม
ก็ย่อจาก Southern Indian Ocean Fishery Agreement
Ocean Fishery เออ เลยเป็นตัวย่อ
ซิโนฟาเป็นองค์การระหว่างประเทศที่ยอมรับกันทั้งโลกนะ
ซิโอ ค่ะ
เข้าไปกำกับดูแลการใช้ประโยชน์การเข้าไปจับปลา
ใช่ค่ะ
ซิโนฟาจะเข้าไปจัดสรรเลย เรือของชาติไหนจะเข้าไปจับปลาตรงไหนได้บ้าง
อืม ใช่ค่ะ นี่ดูแลพื้นที่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดียอืม
แต่ คำถามก็คือว่าคำถามก็คือว่าหลักเกณฑ์ในการจัดสรรพื้นที่จับปลาให้กับเรือแต่ละชาติเนี่ยเขาใช้หลักเกณฑ์อะไร
แบ่งโซนอืม
เขาดูกันหลายอย่างแต่หลักๆเลย
ดูเลยค่ะ
กติกาของเขาก็คือเขาจะดูเครื่องมือจับปลา
เครื่องมือจับปลาของเรือแต่ละลำเนี่ยนะ
คือเครื่องมือจับปลาที่ทางสากลเขายอมรับเป็นเครื่องมือที่ไม่ทำลายล้างระบบนิเวศ
อืม ไม่ใช่กวาดไปหมดเลยอืม
ก็คือก็คือเบ็ดราวและ
ค่ะ
และและอวนลอย
เบ็ดลาวกับอวนลอยนะ อืม
เบ็ด เบ็ดราวและอวนลอยจะเป็นเครื่องมือที่สากลเขายอมรับกันเวลาเขาจับปลาทูน่าตัวใหญ่ๆเขาก็จะใช้เบ็ดราวหรือไม่ก็อวนลอยนี่แหละ
ค่ะ อืม อืม
แต่ประเทศไทยเรือประเทศไทยถนัดอวนลาก
ลากหมดเลย เก็บเกี่ยวทุกอย่างทุกรูปแบบ
ลากมันบรรลัยไววอด
อืม ที่อยู่ในทะเล
ดังนั้นดังนั้นด้วยความที่เรือประมงจากประเทศไทยเนี่ยถนัดอวนลาก ยังปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เมื่อคุณใช้อวนลาก SIOFA เขาก็ตีกรอบคุณค่อนข้างเยอะ
อืม ข้อจำกัดจะเยอะขึ้น
คุณจะเพ่นพ่านไม่ได้
อืม
คุณจะเลือกอิสระไม่ได้คุณจะต่อรองขอตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ผมจะจัดตรงนี้ไว้ให้คุณเนี่ยคิดว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยและเมื่อดูเครื่องมือที่คุณไปใช้เนี่ยมันไม่น่าจะทำลายระบบระบบนิเวศมากนัก
นิเวศ ในท้องทะเล อืม
เอาแผนที่ขึ้นเลยนะฮะแผนที่หมายเลขหนึ่งขึ้นเลยนะฮะเห็นแล้วจะตกใจ
ไปดูกัน
เห็นแล้วจะตกใจ
ค่ะ
เราแผนที่บนจอณขณะนี้คือแผนที่ มหาสมุทรอินเดีย
ค่ะ
ขวามือสุดบนจอเห็นประเทศมาเลเซียใช่ไหมครับ
มาเลเซียเห็นมุมใช่ไหมคะตัวเหลืองๆค่ะ
เห็นใช่ไหมครับ
มาเลเซีย อืม
ขวามือสุด บนจอทีวีขณะนี้ก็คือประเทศมาเลเซียใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถัดมาเกือบๆจะตรงกลางเห็น
ศรีลังกา
เห็นเห็นประเทศศรีลังกาไหม
ตรงกลางเป็นศรีลังกา
เห็นไหมฮะเห็นไหม
อืม
ซ้ายมือสุดซ้ายมือสุด
อืม
ของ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 จอทีวีนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าค่อนบนก็คือประเทศโซมาเลีย
โซมาเลีย โอ้โห ดักปล้นจี้กันบ่อย
แล้วก็
อืม
ซ้ายมือสุด ปลาดตาไปที่ข้างล่างจะเป็นเกาะมาดากัสการ์
กัสกา อืม
เห็นโซนสีม่วงใช่ไหมครับโซนสีม่วงก็คือ พื้นที่ที่SIOFAเข้าไปควบคุมกำกับดูแลการจับปลา
อืม
แล้วก็ทำการจัดสรรให้กับเรือแต่ละประเทศ
ค่ะ
คำถามต่อไปก็คือแล้วประเทศไทยได้รับการจัดสรรพื้นที่จับปลาตรงไหน
เออตรงไหนคะ
ก็อีตรงสีส้มๆไง
กระจึ๋งหนึ่งตรงนั้นน่ะ
ใช่
คืออยู่ได้เขตแค่สีส้ม
เขาให้เขาให้เรือประมงไทยเขาให้เรือประมงไทยจับได้แค่นี้
เพราะว่าเราเป็นเรือลากอวน
ใช่
ลากมันทุกสิ่งทุกอย่างในท้องทะเลก็ไปอยู่แค่โซนนี้แล้วกัน
ใช่เห็นไหมไอ้ตรงสีส้มๆอ่ะ
ค่ะ อืม
เขาเขาให้จับตรงนี้ได้จุดเดียวนะ
อืม แล้วเผลอเลยไปอ่ะ มันลากไง มันลาก
เขาเอาเรื่องนะ
มันลากไง มันลากมันลากเลยเถิดอืม
ไม่ได้เขาเอาเรื่องเขามีการตรวจสอบ
อืม
อย่างมหาสมุทรแปซิฟิกนี่เรือประมงไทยนี่ไปจับไม่ได้นะ
อ้าวถึงจะเป็นน่านน้ำสากล
เพราะมหาสมุทรแปซิฟิกคืออย่างนี้มหามหาสมุทรแปซิฟิกนี้ในทางระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาไฟเขียวเฉพาะเบ็ดราวและอวนลอย
งั้นเรือไทยหมดสิทธิ์
อวนลากเนี่ยไปไม่ได้ไปแปลว่าลักลอบจับ
หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์
ไม่เจอก็ดีไปเจอก็เป็นเรื่อง
เออ
ทีนี้
ยกเว้นจะเปลี่ยนเรือ
ทีนี้ทีนี้เชื่อไหมครับ ก็มีการควบคุมเรือประมงที่จะไปจับปลาในจุดที่เขาจัดให้เราจับได้นะ
สีส้มสีส้มบนจอ อืม
ไม่ใช่ว่าเรือชักธงไทยทุกลำจะไปได้นะต้องผ่านการตรวจสอบต้องขออนุญาตจากทางฝั่งประเทศไทย
ต้องได้รับใบอนุญาตว่างั้นเถอะไม่ใช่ได้ทุกเจ้า
ในอดีตเนี่ยในอดีตมีเรืออย่างน้อยๆหกสิบสองลำด้วยกัน ที่เข้าไปจับปลาแถวๆนั้น
นอกน่านน้ำอืม
แต่ในเวลาต่อมาถูกโละทิ้งถูกโละใบอนุญาตทิ้งหมดเลยเพราะว่ามันผิดทั้งนั้นเลย
ค่ะ แล้วเหลือกี่ลำคะตอนนี้ เหลือกี่เจ้า
ปัจจุบันเขา เริ่มต้นออกใบอนุญาตกันใหม่
อ๋อ นับหนึ่งใหม่
ขณะนี้ออกใบอนุญาตไปแล้วสี่ลำ
จาก หกสิบสอง โละทิ้งหมดมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ตอนนี้สี่ลำ
สี่ลำอ่ะไปดูเพจที่สอง
เรืออะไรกันบ้าง
อ่ะโอเค
นี่คือสี่ลำที่ได้รับอนุญาต
ใบอนุญาตใบอนุญาต ลำที่หนึ่งก็คือเรือมณีเงินห้า
โอ้ยขนาด สามร้อยสิบสองจุดเจ็ดสาม ตันกรอสอ่ะ
สามร้อยสิบสอง ตันกรอสนี่เรือใหญ่ยักษ์เลยนะ
ใหญ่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 สามร้อยกว่านี่ใหญ่
ใช่นะ ลำที่สองชื่อเรือโชคเพิ่มสินหนึ่งขนาด
สองร้อยสามสิบจุดสองสอง ตันกรอสก็ไม่น้อยหน้ากัน
ลำที่สามชื่อซับดาวประมงห้า
ขนาดก็ไม่น้อยหน้ากัน สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ตันกรอส
ลำที่สี่ชื่อซับดาวประมงเจ็ด
ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหก ตันกรอส
ขณะนี้วิ่งไปจับปลาไอ้ตรงที่SIOFAเขาจัดให้
สีส้มสีส้มเมื่อสักครู่
แล้วสามลำ
สามลำ
สาม สามลำแรกเนี่ย
สามในสี่
เขาวิ่งไปจับปลาแถวๆไอ้จุดสีส้มที่SIOFAเขาให้เราไปจับได้ละ
ค่ะ
ลำที่สี่น่าจะเป็นซับดาวประมงเจ็ดเนี่ยเพิ่งออกจากฝั่งประเทศไทย
อ๋อ ยังไม่ถึงที่หมาย
อาจจะถึงอาจอาจจะเพิ่งถึงอะนะโอเครับทราบกันตามนี้นะไปดูสักนิดสิครับว่า
อืม อืม
เรือของเราเนี่ยย้อนกลับไปจับปลาในจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ปีหกสองนะไปดูสิครับว่าเราจับปลากันได้ขนาดไหน
ค่ะ อืม
เอาตารางเอาตารางที่สามขึ้นย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
เอ่อปีนั้นเนี่ย เพิ่งมีเรือวิ่งไปจับปลาแค่ลำเดียวจากสี่ลำเนี่ย
ได้หนึ่งลำ
ก็คือมันทยอยออกใบอนุญาตไงแล้วก็ทยอยวิ่งไปจับปลาตรงจุดสีส้มไง
อืม ค่ะ
ในปีหกสองวิ่งไปจับปลาได้แค่ลำเดียวก่อน
ค่ะ
แล้วก็ปีนั้นเนี่ยออกเรือได้แค่เที่ยวเดียว
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาจับปลาได้ สามแสน กิโล
ค่ะ มูลค่า สี่ล้านแปด
สี่ล้านแปดกลมๆสี่ล้านแปด
อืม
ขยับมาปีหกสาม คราวนี้ เรือทั้งสามลำไปประจำการไปจับปลาแถวนั้นได้ครบทั้งสามลำแล้ว
อ่ะ ได้มาห้าเที่ยว
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสามลำจับปลาได้ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนกิโล
ค่ะ
มูลค่า ยี่สิบสาม ล้านบาทเศษ
ยี่สิบสามล้านบาทเศษ อืม
ขยับมาปีหกสี่ก็ยังไปจับปลาแค่สามลำไอ้ลำที่สี่ยังไปไม่ถึงไง
แต่ ใช่ แต่จำนวนเที่ยวมันได้เพิ่มขึ้นแล้วเป็น สิบสอง เที่ยวอืม
จับปลาได้ทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น กิโล
ค่ะ
มูลค่า สามสิบหก ล้านบาท
อืม
โอ้โห ก็ก็ปีหกห้าลำที่สี่ตามไปสมทบลำที่หกลำที่เจ็ดก็คงตามไปสมทบมันก็จะเป็นแหล่งที่ทำเงินกลับเข้าประเทศอีกเยอะมากมายมหาศาล
อืม ใช่
ปรากฏว่า
อ้าว เกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ
ปรากฏว่ามีคนไปร้องเรียน
อืม
เรือประมงไทยไปลากจนกระทั่งไอ้หญ้าทะเลแถวๆนั้นบรรลัยหมดเลย
อ้าว
เรื่องมันก็ร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีSIOFAเขาเรียกประชุมด่วน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อจะพิจารณาโทษเรือประมงจากประเทศไทย
อ้าว
สองเขาจะยึดคืนพื้นที่จับปลา
อ้าว
ถ้าถูกยึดคืนพื้นที่จับปลาแสดงว่าเรือประมงไทยจะไม่เหลือพื้นที่แม้แต่ตารางเมตรเดียวที่จะจับปลาได้โดยถูกต้อง
ในน่านน้ำสากล อืม